สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาคัดฟุตบอลกันครับ5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับวันนี้ต้องบอกว่ามีฟุตบอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานของเมื่อคืนกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเราไปในทิศทางไหนกันบ้างครับ1เลยครับเป็นทางด้านของแมนฟิลด์ครับเจอทางด้านของแอคคิงตันครับคู่นี้3ประตูครับไม่เจ็บนะครับคู่นี้ก็ยกกันไปครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับบาร์เซโลนาครับเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับคู่นี้เราให้ไปสูง3ครับเรียบร้อยเลยมีถึง5ประตูนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่3ครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันครับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเจอกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดคู่นี้จบที่6ประตูครับเราเนี่ยให้ไปสูงเต็มนะครับต้องบอกว่าเต็มกราฟเต็มคำเลยครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่4ครับทางด้านของซาอุแฮมป์ตันครับต้องบอกเลยนะครับว่าแค่ครึ่งแรกมาก็กินไปแล้วครับคู่นี้เราให้ไปสูงเต็มเวลานะครับต้องบอกว่า 3-0 ครับคู่นี้ได้ไปมุมหนึ่งครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนครับเจอกับทางด้านของฟาลามิเคานะครับคู่นี้ต้องบอกว่าจบที่ 1-0 นะครับตัวนี้เราให้ไปสูงไว้นะครับก็โดนกันไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ 17 เมษายน 2024 นะครับ5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันนิดนึงครับ1เลยครับทางด้านของ SK บานครับคู่นี้เจอกับทางด้านของฮามคามครับจะลงสนามกันในเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับโมครับเจอทางด้านของออสเกรแลนด์ครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีเช่นเดียวกันครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่3ครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอทางด้านของเรอัลมาดริดครับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่านัดที่แล้วเนี่ยโหมีประตูกันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็จะลงสนามกันในเวลาตี 2ครับสำหรับคู่ที่4ครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับเจอทางด้านของอาร์เซนอลครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตี 2ครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายนะครับคือคู่ที่5ครับปอร์โต้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของวิกตอเรียกิมาไลครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตี 2:15 นาทีครับสำหรับพี่ๆที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับห้ามพลาดเลยครับในกลุ่มของเรามีพี่ๆให้ความสนใจเนี่ยค่อนข้างเยอะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย8กลุ่มแล้วนะฮะทำไมผมถึงเชิญชวนครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในกลุ่มของเรามีตัวเน้นตัว V ชุดโครงการครับที่สำคัญฟุตบอลสดสูงแรกฟุตบอลสดสูงหลังนะฮะที่สำคัญเลยฟุตบอลเช้าครับต้องบอกว่าในกลุ่มของเราเนี่ยพูดคุยกันแบบพี่น้องเลยนะฮะในกลุ่มของเรานะฮะมีกิจกรรมมากมายครับถ้าพี่เข้ามาวันนี้รับไปเลยครับพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านเอาไปใส่เล่นกันแบบฟรีๆไปเลยครับและในกลุ่มของเรามีกิจกรรมทายผลนะครับต้องบอกว่าทายผล4คู่นะฮะรับไปเลยครับพี่300ทายฟรีๆทายเล่นๆกันทุกวันครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมบอลตัวเน้นครับหรือว่าบอลเต็งนะฮะเท่านี้เราให้ไปแล้วโดนเนี่ยพี่สามารถนำบิลนั้นนะมาเคลมได้เลยครับในกลุ่มของเรานะฮะถ้าพี่บอลเข้าเนี่ยเราเติมให้อีกครับต้องบอกว่ากิจกรรมนี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับบอลเข้าเราเติมให้นะครับรับไปเลยครับตามเงื่อนไขนะครับและที่สำคัญครับมีกิจกรรมถ้า ทายบอลสเต็ปมา 4 คู่ 5 คู่ขึ้นไปเนี่ย นะฮะแล้วผิดหมดเนี่ยพี่สามารถรับไปเลยครับตั้งแต่ 5 คู่ถึง 12 คู่นะครับ สำหรับฟุตบอลคู่แรกครับที่เราจะหยิบยกกันมานะครับทางด้านของฟุตบอลนอร์เวย์เทเปลิเกนครับ SK บานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของฮามคามครับวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางด้านของ SK บานเนี่ยเงื่อนไขต้องมีถึง 2 ประตูเลยนะครับสำหรับผลงานนะปัจจุบันเดี๋ยวเรามารับชมกันนิดนึงครับ SK บานเนี่ยตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ 6 ครับมีแต้มเพียง 4 แต้มนะครับส่วนทางด้านของฮามคามครับต้องบอกเลยนะครับว่ารั้งอันดับที่ 15 ครับมีแต้มเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นเองนะครับผลงานในการเจอกันมาคู่นี้เคยเจอมาแล้ว 10 ครั้งนะครับเป็นทางด้านของฮามคามครับเอาชนะทางด้านของ SK บาร์ไปได้ 2 ครั้งครับจบด้วยการเสมอไป 2 ครั้ง แล้วก็เป็นทางด้านของ SK บานครับที่เอาชนะทางด้านของฮามคามมาได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับต้องบอกว่าในช่วงหลังๆครับในปี 2023 เนี่ยทางด้านของ SK บานเนี่ย ชนะทางด้านของฮามคามไปได้ทั้ง 2 นัดเลยนะครับสกอร์เนี่ยต้องบอกว่า 2-0 แล้วก็ 2-1 นะฮะ สถิติในการจัดการหรือว่า Head to Head เนี่ยต้องยอมรับครับว่า SK บานเนี่ยทำผลงานได้ดีครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามารับชมผลงานณปัจจุบันของเขากันนิดนึง SK บานครับ 6 นัดในการเล่นในบ้านถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับชนะไปถึง 5 ครับแล้วก็แพ้เพียงแค่ 1 เกมนะครับในปี 2023 มา 2024 นะครับเกมเยือนของฮามคามตอนนี้เริ่มกระเตื้องขึ้นมาทำไมผมถึงบอกว่าเริ่มกระเตื้องขึ้นมา 10 นัดในการเล่นเกมเยือนทั้งหมดเลยนะครับชนะไปถึง 5 ครับเสมอไป 2 ครับแล้วก็แพ้ไป 3 ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของฮามคามเนี่ยออกไปเล่นเกมเยือนเนี่ยแพ้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะผลงานต้องบอกว่าเป็นทางด้านของ SK บานที่ว่าทำผลงานได้ดีกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่า ในการเจอกันมาเนี่ยคู่นี้เนี่ยมันเป็นปีเก่ามาแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยในปี 2023 มา 2024 เนี่ยถือว่าสูสีกันนะครับ วันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาให้ทางด้านของ SK บานครับที่จะมีโอกาสชนะทางด้านของฮามคามเนี่ย 50% ครับส่วนทางด้านของฮามคามเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของ SK บาน 42.9% ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยไม่ต่างกันนะครับและก็ทางด้านของฮามคามเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยในช่วงหลังถึงแม้ว่า SK บานจะเล่นในบ้านก็ตามและ Head to Head ดีกว่าก็ตามนะครับยังไงวันนี้เนี่ยผมมองว่าคู่นี้เนี่ยไปอยู่ต่ำดีกว่าครับ ทำไมผมถึงบอกว่าไปอยู่ต่ำครับในการเจอกันมานะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยมีเกิน3ประตูขึ้นไปเนี่ยแค่1นัดเท่านั้นเองครับนัดแรก 2-0 ครับนะฮะนัดที่2เนี่ยก็เป็นทางด้านของบานครับชนะมา 2-1 นะฮะนัดที่3เป็นทางด้านของบานชนะมา 4-1 นัดที่4จบ 0-0 ครับนัดที่5เนี่ย 2-1 นะครับผมมองว่าไปต่ำดีกว่าดูทรงแล้วคู่นี้เต็มที่ก็ประมาณ3นะครับไม่น่าจะข้าม4นะครับตรงนี้นะฮะสำหรับฟุตบอลนอร์เวย์ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าไปต่ำดีกว่านะครับคู่นี้นะฮะดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับ สำหรับฟุตบอลนอร์เวย์คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลนอร์เวย์จะเป็นลีเกนเหมือนกันครับโมนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของออสเกแลนด์ครับสำหรับวันนี้หน้าบ้านของโมครับต้องมีถึง2ประตูหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านของโมเนี่ยรั้งอันดับที่ 2 อยู่นะครับมีแต้มอยู่ที่ 9 แต้มครับส่วนทางด้านของออสเตรเลียเนี่ยก็รั้งอันดับที่ 8 ครับมีแต้มอยู่ที่ 4 แต้มคู่นี้เคยเจอมาแล้ว 10 ครั้งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นทางด้านของโมครับที่เอาชนะไปได้ถึง 7 ครั้งเลยจบด้วยการเสมอมาเนี่ย1ครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของออสเกแลนด์ครับที่เอาชนะทางด้านโมมาเนี่ย2ครั้งแต่ว่าคู่นี้เนี่ยสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับสำหรับผลงานของโมในบ้านครับต้องบอกว่า 10 นัดในการเล่นในบ้านเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ10 นัดเนี่ยชนะไปถึง 7 ครับเสมอไป 3 ยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านเลยนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ปี 2023 ถึง 2024 เลยถือว่าโมเนี่ยทำผลงานได้ดีเลยนะฮะในบ้านเนี่ยไว้ใจได้นะครับ สำหรับเกมเยือนทางด้านของออสเกแลนด์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า 9 เกมครับในการเล่นเกมเยือนครับชนะไป 3 นะฮะเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 5 ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของออสเกแลนด์เนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ4นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 ครับแล้วก็แพ้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นเองต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้เนี่ยดูทรงแล้วแลกกันมาแน่นอนครับวันนี้สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญทางด้านของโมครับที่จะมีโอกาสชนะทางด้านของออสเกแลนด์เนี่ย 80% ครับส่วนทางด้านของออสเกแลนด์เนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของโมเนี่ย 60% ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยแลกกันมาแน่นอนครับทำไมผมถึงบอกว่าแลกกันแน่นอน ในการเจอกันมาเนี่ย10 ครั้งเลยนะครับต้องบอกว่าต่ำสุดคือ 1-0 ครับ1ครั้งเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยยืนพื้นเลยครับ3ประตูซะส่วนใหญ่นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ย นัดล่าสุดเนี่ยมีประตูเนี่ย5ประตูครับรองลงมาเนี่ย 1-0 นะฮะรองลงมาอีกก็ มีถึง7ประตูเลยรองลงมามี3ประตูรองลงมามี3ประตูส่วนใหญ่เนี่ยจะยืนพื้นที่3นะครับคู่นี้ผมมองว่าไปมองบนดีกว่านะครับดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับรอนับ3รอนับ4ได้เลยครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้มีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย2คู่เลยนะครับคู่แรกที่คนทั้งโลกเนี่ยจับตาดูกันครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของเรอัลมาดริดครับหรือว่าราชันชุดขาวนั่นเองครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 2:00 นนะครับสำหรับวันนี้ค่อนข้างน่าแปลกใจครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดมา1ช่วงตัวเลยนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้รั้งอันดับที่1นะฮะนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ครับตอนนี้มีแต้มอยู่ที่73แต้มครับส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงเหมือนกันต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับห้ามพลาดเลยต้องดูนะครับคู่นี้เรอัลมาดริดเนี่ยมีแต้มอยู่ที่78แต้มครับสำหรับผลงานในการเจอกันมาต้องบอกเลยครับคู่นี้เคยเจอมาแล้ว10ครั้งเลยนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้เนี่ยถึง5ครั้งเลยนะครับและทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยเคยเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2ครั้งจบด้วยการเสมอไปเนี่ย3ครั้งคู่นี้สกอร์เนี่ยยืนพื้นเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ3เลยนะครับ สำหรับผลงานณปัจจุบันทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้10 นัดในการเล่นในบ้านครับต้องบอกว่าดีมากๆครับ10 นัดชนะไปถึง 8 ครับเสมอไป 2 ยังไม่เคยแพ้ใครเลยถือว่าผลงานดีมากๆเลยไว้ใจได้นะครับในการเล่นในบ้านแต่ว่าวันนี้มาเจออย่างยอดทีมทางด้านของเรอัลมาดริดครับต้องบอกว่าราชันจริงๆนะฮะเกมเยือนของทางด้านของเรอัลมาดริดครับต้องบอกว่า 9 นัดในการเล่นเกมเยือนครับชนะไปถึง 6 ครับเสมอไป 3 ยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันต้องบอกว่าคู่นี้สูสีกันมากๆเลยนะและผมจะดูคู่นี้ด้วยต้องบอกว่าสวยจริงๆสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่จะมีโอกาสชนะทางด้านของเรอัลมาดริดครับ 83.3% ส่วนเรอัลมาดริดครับมีโอกาสชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ 60% เดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นกันนิดนึงครับนะฮะและตอนสุดท้ายเราจะมาสรุปผลกันว่าเราจะไปในทิศทางไหนครับสำหรับวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะมาในแผน 4-1-4-1 ครับสำหรับตัวผู้เล่นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการบาดเจ็บ 3 ตัวครับแต่ว่าผู้เล่นชุดใหญ่ครับอยู่กันครบครับวันนี้แจ็คกิลลิตลงด้วยฟิลโฟเดนครับแล้วก็เดอะบอยก็ลงนะครับทางด้านของเออร์ลินบาฮาแลนด์เนี่ยก็เป็นกองหน้านะครับสำหรับเกมเยือนทางด้านของเรอัลมาดริดล่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง เกมเยือนของมาดริดวันนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าจะมาในแผน 4-3-1-2 ครับผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีทั้งหมดใน3ตัวถือว่า full team ด้วยกันทั้งคู่วันนี้ตัวหลักอยู่กันครบครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้สนุกสุดมันแน่นอนครับแต่ว่าคู่นี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงครับผมเน้นย้ำว่าไปอยู่สูงดีกว่าคู่นี้นะฮะแลกกันมาแน่นอนแต่ว่าใครจะไปอยู่รองเรอัลมาดริด ฟังให้ดีนะฮะใครจะไปอยู่รองเรอัลมาดริดครับไปได้ครับ1ช่วงตัวผมว่าเต็มที่เนี่ยทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยถ้าจะชนะจริงๆนะฮะอาจจะแค่ 1-0 น่าจะไม่ข้ามแน่นอนนะแต่ผมเนี่ยให้ไปมองบนดีกว่าเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาแลกกันมานะครับในนัดที่แล้วเนี่ยจบเสมอกัน 3-3 ครับแลกกันสุดมันเลยครับดูทรงแล้ววันนี้แลกกันอีกแน่นอนครับดูทรงแล้ววันนี้สูงกินแน่นอนครับวันนี้ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ที่2ครับที่เราจีบอยู่กันมานะครับต้องบอกว่า2คู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ทางด้านของเรอัลมาดริดนะฮะรวมไปถึงทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับสาวกเดอะกันเนอร์วันนี้เป็นวันที่รอคอยครับจะตบคาบ้านเลยนะครับวันนี้นะฮะต้องบอกว่าวันนี้คู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 2นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเปิดมาเสมอไหนเสมอกันนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันครับบาเยิร์นมิวนิกครับตอนนี้รั้งอันดับที่2ครับมีแต้มอยู่ที่63แต้มส่วนทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยหรือว่าเดอะกันเนอร์เนี่ยตอนนี้รั้งอันดับที่2เหมือนกันครับมีอยู่71แต้มครับสำหรับคู่นี้เคยเจอมาแล้ว10ครั้งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับที่เอาชนะไปได้เนี่ยถึง4ครั้งเลยทางด้านของอาร์เซนอลครับเคยเอาชนะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไปได้3ครั้งครับจบด้วยการเสมอไปใน3ครั้ง ต้องบอกว่าสกอร์คู่นี้ยืนพื้นเนี่ยสูงทั้งนั้นเลยนะครับนัดล่าสุดในการเจอกันมาในปี 2024 หรือว่านัดที่แล้วเนี่ยจบที่ 2-2 ครับต้องบอกว่าส่งปี๊ดเลยครับ สำหรับผลงานณปัจจุบันเดี๋ยวเรามารับชมกันนิดนึงครับ 10 นัดในการเล่นในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะฟอร์ม drop ก็ตามแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีนะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นในบ้านไปทั้งหมดเนี่ย10 เกมครับชนะไปถึง 8 ครับแพ้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเองนะฮะต้องบอกว่าบาเยิร์นในบ้านไว้ใจได้นะครับสำหรับเกมเยือนทางด้านของอาร์เซนอลครับต้องบอกเลยนะครับ9 เกมในการเล่นเกมเยือนครับชนะไปถึง 5 ครับเสมอไป 2 ครับแล้วก็แพ้ไป 2 ต้องบอกว่าอาร์เซนอลก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าชนะไป 3 เสมอไป 1 นะฮะในการเล่นเกมเยือนและก็แพ้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นเองแต่ว่าวันนี้ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ทางด้านของสื่อต่างประเทศวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเขาให้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับที่จะเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลนะฮะ 80% ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย 50% ครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงครับแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยเอ็นเอียงไปทางด้านของบาเยิร์นนะถ้าใครจะไปหน้าบ้านแต่ผมเองเนี่ยสาวกเดอะกันเนอร์ยังไงผมอยู่หน้าบ้านของอาร์เซนอลอยู่แล้วเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้ต้องเอานะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับอาการได้รับบาดเจ็บเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ย6ตัวนะครับผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บครับสำหรับวันนี้เนี่ยตัวหลักเนี่ยอยู่กันครบเลยนะฮะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับสำหรับวันนี้อาร์เซนอลจะมาในแผน 4-3 ครับต้องบอกนะฮะว่าวันนี้อาร์เซนอลเนี่ย full team มากๆเลยนะครับมีการบาดเจ็บแค่1ตัวเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าที่เราจะหยิบยกกันมาเนี่ยผมแนะนำว่าไปสูงดีกว่าครับทางด้านของฟุตบอลอาร์เซนอลกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับดูทรงแล้วเป็นฟุตบอลแรกด้วยกันทั้งคู่อาร์เซนอลเป็นฟุตบอลสไตล์สวยนะเขาเรียกว่าพื้นสู่พื้นนะเท้าสู่เท้าส่วนด้านของบาเยิร์นมิวนิกก็เท้าสู่เท้าเหมือนกันแล้วก็มีความดุดันด้วยผมมองว่าคู่นี้สูสีกันครับน่าจะแลกกันมันครับไปมองสูงครับแต่ว่าถ้าใครจะไปหน้าบ้านผมขออนุญาตเชียร์ทางด้านของอาร์เซนอลแล้วกันนะครับตรงนี้นะฮะคือผมเป็นสาวกของอาร์เซนอลด้วยยังไงขอไปอยู่หน้าบ้านอาร์เซนอลแต่ว่า ตัวเน้นของเรานะฮะไปอยู่สูงเต็มเวลานะครับไปอยู่สูงนะไปอยู่สูงแต่ถ้าเลือกเชียร์อาร์เซนอลประมาณนี้นะครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับในวันนี้นะครับที่เราจะหยิบยกกันมานะครับเป็นฟุตบอลโปรตุเกสครับปอโต้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิกตอเรียกิมาไลคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 2:15 น.ครับสำหรับวันนี้เนี่ยปอโต้เงื่อนไขของเขาเนี่ยต้องมีถึง2ประตูหน้าบ้านเลยนะครับผลงานณปัจจุบันครับทางด้านของปอโต้เนี่ยตอนนี้รั้งอันดับที่3ครับมีแต้มอยู่ที่59แต้มครับส่วนทางด้านของวิกตอเรียกิมาไลเนี่ยตอนนี้รั้งอันดับที่5ครับมีแต้มอยู่ที่57แต้มต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับ Head to Head ในการเจอกันมาเดี๋ยวเรามารับชมกันนิดนึงครับ Head to Head 10 ครั้งครับในการเจอกันมาระหว่างปอโต้กับวิกตอเรียกิมาไล เป็นทางด้านของปอร์โต้ครับที่เอาชนะมาได้ในถึง 9 ครั้งเลย ส่วนนัดล่าสุดในปี 2024 ครับเป็นทางด้านของวิกตอรีกิมาไลครับที่เอาชนะทางด้านของปอร์โต้มาได้2-1นะฮะ ผลงานณปัจจุบันของปอร์โต้ในการเล่นในบ้านครับต้องบอกว่าค่อนข้างดีครับ10 นัดในการเล่นในบ้านเนี่ยชนะไปถึง 7 ครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้เพียงแค่ 1 แต่ว่า 2 นัดหลังสุดเนี่ยในปี 2024 นะฮะหรือว่า 2 นัดล่าสุดเลยในการเล่นในบ้านของปอร์โต้เนี่ยเริ่มสะดุดครับ เสมอทางด้านของฟารามิคาวมาครับ2-2นะฮะแล้วก็แพ้วิกตอรีกิมาไลมา2-1นะครับเกมเยือนทางด้านของวิกตอรีกิมาไลล่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามารับชมมันนิดนึงครับเฉพาะเกมเยือน 8 ครั้งครับวิกตอรีกิมาไลเนี่ยต้องบอกว่าชนะไป 4 ครับเสมอไป 3 ครับแล้วก็แพ้เพียงแค่ 1 เกมดูทรงแล้ววันนี้คู่นี้เนี่ยค่อนข้างลำบากใจนะครับแต่ว่าไม่ต้องลำบากใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนิดนึงก่อนสื่อต่างประเทศเนี่ยวันนี้เนี่ยให้ปอร์โต้ครับมีโอกาสชนะทางด้านของวิกตอรีกิมาไลเนี่ย 50% ครับส่วนวิกตอรีกิมาไลเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของปอร์โต้เนี่ย 75% ผมมองแบบนี้ครับว่าคู่นี้เนี่ยมันเป็นฟุตบอลครับแล้วก็ผลงานของวิกตอรีกิมาไลเนี่ยไม่แย่นะครับ ชื่อชั้นอาจจะแย่กว่าแต่ว่าถ้าดูศักยภาพกันจริงๆแล้วนะตอนนี้หรือว่าณปัจจุบันเนี่ยวิกตอเรียกิมาไลเนี่ยผมมองว่าสามารถยันเสมอกันมาได้ ผมว่านัดนี้เนี่ยยันเสมอหรือไม่ก็แพ้ 1-0 นะฮะตรงนี้ ฟอร์มของปอร์โต้ถึงแม้ว่าจะดีก็ตามแต่ว่ามาเจอฟอร์มของวิกตอเรียกิมาไลผมมองเลยว่าปอร์โต้เนี่ยงานยาก ไปอยู่รองหน้าบ้านของวิกตอเรียกิมาไลครับผมอ่านว่าเต็มที่ก็โดนแค่1ประตูนะครับ บทสรุปในค่ำคืนนี้ครับ5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงข่ายมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันนะครับ1เลยครับทางด้านของบ้านกับฮามคามครับต้องบอกเลยนะฮะคู่นี้ไปอยู่ต่ำดีกว่าครับในการเจอกันมาคู่นี้สกอร์เนี่ยไม่เคยเกินข้าม4เลยนะครับยังไงไปอยู่ต่ำนะครับคู่นี้ดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลนอร์เวย์เหมือนกันครับโมเจอกับทางด้านของออสเกแลนด์ครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีคู่นี้ไปอยู่สูงครับในการเจอกันมายืนพื้นที่3ทั้งนั้นเลยผมมองว่ารอนับ4ดีกว่าสำหรับฟุตบอลคู่นี้ดูทรงแล้ว3เนี่ยไม่เจ็บแน่นอนครับ สำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับทางด้านของเรอัลมาดริดครับคู่นี้ไปอยู่สูงครับในการเจอกันมา10 นัดเนี่ยสกอร์เนี่ยยืนพื้นที่2ที่3ทั้งนั้นผมมองว่าไม่เจ็บแน่นอนไปรอนับ4ได้เลยครับแต่ถ้าใครจะไปอยู่หน้าบ้านเรอัลมาดริดผมมองว่าไปได้นะครับ1ช่วงตัว สำหรับฟุตบอลคู่ที่4ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของอาร์เซนอลครับสาวกเดอะกันเนอร์ห้ามพลาดเลยนะครับคู่นี้ไปอยู่สูงดูทรงแล้วแลกกันมาแน่นอนครับมี3ประตูแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้นะครับสำหรับฟุตบอลตัวสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับปอร์โต้เจอวิกตอเรียกิมาไลครับคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านของวิกตอเรียกิมาไล วันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าปอร์โต้ชนะไม่ขาดแน่นอนครับ สำหรับพี่ๆที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับห้ามพลาดเลยครับทักกันเข้ามาได้เลย @ZDT8 ครับไปที่แอปเกี่ยวนะครับเข้ามาวันนี้รับไปเลยครับพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยเอาไปใส่เล่นกันฟรีๆไปเลยครับต้องบอกว่าในกลุ่มของเราตอนนี้มีทั้งหมดใน8กลุ่มแล้วนะฮะมีพี่ๆให้ความสนใจเนี่ยค่อนข้างเยอะครับในกลุ่มของเรามีตัวเน้นตัววีชุดโครงการครับที่สำคัญคือการบริการครับต้องบอกว่าพูดคุยกันแบบพี่น้องครับสำหรับฟุตบอลสดสูงแรกฟุตบอลสดสูงหลังฟุตบอลเช้าเรามีให้หมดครับต้องบอกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยมีกิจกรรมมากมายครับทายผลไปเลยครับ4คู่รับไปเลย300ทายกันฟรีๆทุกวันครับ นี่คือสิทธิประโยชน์ของพี่ๆเลยนะครับที่สำคัญครับมีกิจกรรมบินบอลตายด้วยครับถ้าตัวเต็งของเราเนี่ยให้ไปเนี่ยแล้วโดนเนี่ยพี่สามารถเอาบินนั้นมาเคลมได้เลย บอลเข้าเราเติมให้อีกครับต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าฟุตบอลพี่เข้าเราจัดให้อีกครับทายผลฟุตบอลสเต็ปถ้าผิดเกิน5คู่ขึ้นไปครับรับตามเงื่อนไขกันไปเลยนะครับที่เรากำหนดให้ไว้นะครับสำหรับพี่ๆนะฮะยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับหรือว่าฝากกดหัวใจฝากกดถูกใจให้น้องด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายรำรากันไปประมาณนี้วันนี้สวัสดีครับ